โดยพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วนี้ได้ถูกนำมาประดิษฐานชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นเวลา 73 วัน ถ้าใครมีโอกาสขอให้ได้ไปกราบไปบูชาพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าเถอะ ใครไปแล้วก็สามารถจะไปอีกได้ เพราะพระบรมสารีริกธาตุเป็นประดุจองค์แทนองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ยิ่งพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธองค์ยิ่งเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งขณะที่เล่าเรื่องนี้ พระเขี้ยวแก้วยังคงประดิษฐานให้คนไทยได้กราบบูชาอยู่ แต่เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว และในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ตรงกับวันมาฆบูชา ภาครัฐได้จัดกิจกรรมการใส่บาตรพระสงฆ์ทั้งหมด 73 รูป ในเวลาเช้า 7 โมงตรง และในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราชาวไทยจะได้บูชา จนถึงเวลา 2 ทุ่มตรง พอถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ในเวลา 6 โมงเช้า จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงกลับคืนสู่ประเทศจีน ซึ่งพวกเราชาวไทยสามารถไปร่วมพิธีส่งเสด็จพระบรมสารีริกธาตุที่ท้องสนามหลวงด้วยกันในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้ด้วย